สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาวิเคราะห์ดวงชะตาประจำเดือนเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันนะคะ คลิปนี้เป็นคลิปของคนลัคนาราศีมังกร คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะเขาก็อยู่ในช่วงที่เขามุ่งมั่นฝักใฝ่หาเงินหาทองมาเป็นปีสองปีนะคะ ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วนะคะ เพราะตัวตนของเขาเนี่ยดาวเสาร์ก็อยู่ในเรือนกดุมภะเนี่ยนะคะ แต่ในเดือนเมษายนเนี่ยนะคะ สิ่งที่เราเห็นเนี่ยดาวอังคารน่ะนะคะ ที่เขาย้ายเข้าไปสมทบกับตัวตนของเขาในเรือนกดุมภะเนี่ยนะคะ ซึ่งอังคารดวงนี้เป็นดาวเจ้าเรือนพันธุด้วยนะคะ และก็เป็นดาวเจ้าเรือนลาภะด้วยนะคะ การเงินเนี่ยมีการกระเพื่อมแน่นอนนะคะ แล้วก็มีสิ่งหนึ่งที่เรามองเห็นก็คืออาจจะมีการใช้จ่ายเงินหมดเปลืองไปเกี่ยวกับในครอบครัวนั่นเองนะคะ หรือไม่ ก็จะเป็นในลักษณะที่เราต้องใช้จ่ายเงินไปกับการซ่อมแซมรถรายานพาหนะได้ด้วยนะคะ คนลัคนาราศีมังกรเนี่ยนะคะจะต้อง เอ่อทำอะไรรอบคอบมีสตินะคะ แล้วก็อย่าประมาทนะคะ ไม่ว่าจะขับรถขับราหรือการใช้ชีวิตอย่าประมาทนะคะ เพราะว่าเราก็จะต้องระวังเรามีโอกาสที่เจ็บไข้ได้ป่วย แล้วก็บาดเจ็บได้ด้วยนะคะ สำหรับคนลัคนาราศีมังกร คนราศีมังกรในช่วงเดือนนี้ก็เหมือนที่กล่าวว่าการใช้จ่ายเงินหมดเปลืองไปกับในครอบครัวหรือว่ายวดยานพาหนะหรือการปรับปรุงซ่อมแซมบ้านนะคะ รวมทั้งอาจจะหมดเปลืองไปเกี่ยวกับ การดูแลคนในครอบครัวคือญาติผู้ใหญ่อย่างนี้ก็ได้นะคะ เราอาจจะใช้จ่ายเงินไปในสิ่งเหล่านั้นได้ด้วยนะคะ นอกจากนี้เนี่ยนะคะมองเห็นว่า เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะก็ยัง อาจจะต้องเป็นช่วงที่อาจจะมีการเดินทางนะคะ ซึ่งการเดินทางบางทีมันก็จะมีความติดขัดบ้างนะคะ อันนี้ก็ต้องระวังแล้วก็ เป็นช่วงที่เจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะจะต้องระมัดระวังในในแง่ที่ว่า คนนะคะ คน อาจจะมาสร้างปัญหา ในวงงานของเราได้ด้วยนะคะ หรือ เพื่อนร่วมงานนั่นเองนะคะ ก็อาจจะ เกิดปัญหานะคะ แล้วก็ทำให้กระทบต่องานที่เราทำ แล้วก็ กระทบต่องานไม่พอเนี่ยนะคะ เกิดปัญหาทำให้เราคิดมาก ทำให้เราจะต้องหาหนทางในการแก้ไขแล้วก็ยุ่งเหยิงกระทบมาถึงเรื่องเงินได้ด้วยนะนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาในวงงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะมี สำหรับคนลัคนาราศีมังกร แล้วก็เป็นช่วงที่ต้องแก้ไขนะคะ แก้ปัญหา แต่เราก็จะเห็นเด่นชัดขึ้นนะคะ เห็นปัญหาชัดแล้วก็แก้ไขกันได้นะคะ แต่เมื่อหลังวันที่ สิบสาม ไป สิบสาม เมษายนเป็นต้นไปเนี่ยนะคะ ดาวอาทิตย์เนี่ยเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะนะคะ และก็อยู่ร่วมกับดาวพฤหัส ซึ่งดาวพฤหัสเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะ และดาวเจ้าเรือนวินาศด้วย อยู่ในเรือนพันธุเนี่ยนะคะ เป็นช่วงที่ตัวคุณเองเนี่ยนะคะ ต้องระมัดระวังการขัดแย้งหรือ อ่า การเขาเรียกว่า มีปัญหาการมีปัญหา ในครอบครัวนะคะ หรือคนในครอบครัวของคุณ หรือกับญาติผู้ใหญ่ของคุณเนี่ยนะคะ อาจจะมีการขัดแย้งกัน ไม่ลงรอยกัน มีความเข้าใจกันที่คลาดเคลื่อนเนี่ยนะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเองเนี่ย จะต้องระมัดระวังนะคะ การโต้เถียงกันเขาเรียกว่าระมัดระวังการ ใช้คำพูดนะคะ เพราะว่าคุณอาจจะใจร้อนมากหน่อยนะคะ และเป็นช่วงที่คุณอาจจะ ขี้รำคาญ นะคะ พอขี้รำคาญก็ พูดอะไรก็ได้เอาแบบสะใจอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็เกิดปัญหาบานปลายได้นะคะ เพราะเราจะเห็นได้ว่าตัวเขาเนี่ยนะคะ อยู่ร่วมกับดาวอังคาร ซึ่งเป็นดาวคู่แตกหักอะนะคะ มันก็เลยจะทำให้เกิดการทำอะไรแบบวู่วาม หรือว่าทำอะไรแบบรีบร้อนได้นะคะ เพราะฉะนั้นเจ้าชะตาเองจะต้องตั้งสติให้ดีรอบคอบ แล้ว ทำอะไรให้คิดพูดอะไร ก็จะต้องคิดก่อนพูดนะคะ อย่าวู่วาม แล้วก็อย่าตัดสินใจเร็วนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่มองเห็น ส่วนเรื่องความรักความสัมพันธ์เนี่ยมองเห็นว่าเจ้าชะตาเองเนี่ยนะคะ อาจจะเป็นช่วงที่คนเข้ามาติดต่อสัมพันธ์มากมายนะคะ ซึ่งอาจจะเป็นคนที่มารักหรือมาชอบพอกับเราหรือว่าเราก็รู้สึกดีกับเขาได้ด้วยนะคะ อาจจะเข้ามาในลักษณะเป็นเพื่อนหรือเข้ามาลักษณะในการติดต่อสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องการงานก็ได้เนี่ยนะคะ การงานการเงินที่เราจะต้องไปดิวด้วยหรือว่าไปคุยด้วยอย่างนี้ก็ได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยการเข้ามาครั้งนี้เนี่ยนะคะ บางทีมันมันยังไม่สามารถที่จะบอกอะไรในเรื่องถึงความจริงจังได้นะคะ เพราะฉะนั้น ใครเข้ามาก็ดูไว้ ถ้าเราสนใจเราชอบเราถูกใจก็ให้ดูกันไปก่อน ให้เป็นเพื่อนกันไปก่อนอย่างเงี้ยจะดีกว่านะคะ อย่าเพิ่งรีบร้อน อย่าเพิ่งรีบเร่งนะคะ เพราะว่ายังไม่ได้เป็นจังหวะที่ดีนะคะ ถึงแม้ว่าดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่สามเป็นปฐมเกณฑ์ก็จริงอะนะคะ คุณจะมีแนวโน้มที่จะมีคนช่วยเหลือคุณ คุณติดขัดเรื่องอะไรก็จะมีคนหยิบยื่นความช่วยเหลือมาให้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะคะ ศุกร์เขาไม่ได้อยู่โดดๆเนี่ยนะคะ เขาอยู่ร่วมกับดาวราหูกับดาวพุธ และก็ดาวเกตด้วย ดังนั้นเจ้าชะตาจะต้องทำอะไรรอบคอบอยู่ดีนะคะ อย่าใจเร็วใจร้อน อย่ารีบเร่งตัดสินใจ ทุกอย่างต้องกลั่นกรอง แล้วคุณจะไม่ผิดพลาดนะคะ ความรักความสัมพันธ์ก็เช่นกัน ต้องกลั่นกรอง ต้องค่อยๆดู ค่อยๆคิดก็จะไม่ผิดพลาด และก็ไม่เสียใจนะคะ ช่วงนี้ให้ดูแลสุขภาพให้ดีดีที่สุดค่ะสำหรับคนลัคนาราศีมังกรการใช้จ่ายเงินก็ให้เรียงลำดับนะคะคุณได้ใช้จ่ายเงินแน่นอนเยอะแยะมากมายนะคะแต่ให้คุณจัดลำดับให้ดีๆนะคะและบางทีคุณก็อาจจะใช้จ่ายเงินไปเกี่ยวกับการเดินทางได้ด้วยนะคะแต่มันก็มีความสุขใจอะนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ก็อย่าให้มันมากเกินไปนะคะก็ต้องจัดระเบียบดีๆแล้วคุณก็จะไม่เกิดปัญหาตามมานั่นเองนะคะคลิปนี้ก็เป็นคลิป เตือนสติแล้วก็อยากให้ทุกท่านเนี่ยทำบุญสร้างกุศลกันเยอะๆปล่อยชีวิตสัตว์ก็ได้นะคะหรือถวายสังฆทานทำบุญ แล้วก็กรวดน้ำอุทิศให้กับเทวดารักษาตัวและก็เจ้ากรรมนายเวรกันนะคะสำหรับวันนี้ก็จบลงแล้วขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขค่ะสวัสดีค่ะ